รู้สึกดีใจครับ ที่จะได้บินกันแล้ว ในวันที่ 7 นี้ครับ 14 เดือน
ใช่ครับ 14 เดือน 6สอบที่สนามกีฬา
6 ครับ เชียง
700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ครับผมตอนนี้รู้สึกดีใจมากครับที่อีกไม่กี่วันจะบิน7 มกราจะบินแล้วซึ่งตอนนี้ก็ดีใจมากเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ในนี้ก็รวมๆระยะเวลาทั้งหมดก็เกือบครึ่งปีเนาะอยู่ในนี้ 4 เดือนพักอีก 2 เดือนนะครับแต่เวลาพักก็แล้วแต่คนเนาะ
ดีใจมากเลยครับเรียนมาเยอะมากเลยผมจะเป็นทำงานหล่อครับที่ญี่ปุ่น ก็กลับมาก็น่าจะหางานที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นครับหรือทำบริษัท ลูกครับเพราะมีบริษัทลูกที่ไทยด้วยครับ
ผมตั้งใจว่าอยากจะเป็นล่ามครับเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นผมตั้งใจจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มครับก็ ผมไปทำงานกึ่งนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับถ้ากลับมาก็อยากจะเป็นล่ามโรงงานนะครับผมเกี่ยวกับงานสายงานที่ผมไปทำ
ถึงแม้จะไม่มีความรู้มาก่อนแต่ถ้าตั้งใจก็สามารถทำได้ครับผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันครับตั้งแต่เข้ามา
ไม่มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นเลยคือภาษาญี่ปุ่นเป็นศูนย์เลยครับก็คือ ติวแค่เล็กๆน้อยๆก่อนสอบเข้าแค่นั้นที่เหลือเราก็จะมาเรียนจากที่นี่หมดครับผมก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับทุกอย่างเขาออกให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินที่พักอาหารการกินเขาออกให้หมดเลยครับผมอยากให้ทุกคนมาโครงการมาร่วมโครงการกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับผม
ก็ คน ขอบคุณครับ